ไพโรจน์ สังวริบุตร ชื่อเล่น เอ เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ ผู้อำนวยการสร้างภาพยนตร์ ผู้จัดละคร นักเขียน พิธีกร และนักแสดงชาวไทย ไพโรจน์เกิดเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม พศ 2496 ที่ตำบลด่านแม่แฉลบ อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี เป็นน้องชายจิราภาปัญญสิน เจ้าของคณะละครวิทยุอัจฉาวดี บุตรชายคารมสังวริบุตร ดาราแห่งคณะละครวิทยุแก้วฟ้า ซึ่งเป็นน้องชายของไพรัตน์สังวริบุตร ศิลปินแห่งชาติ และพรพันธ์วรรณมาศ สำเร็จการศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส สาขาช่างอิเล็กทรอนิกส์ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ และปริญญาโทคณะนิเทศศาสตร์ จากมหาวิทยาลัยเกิก ด้านครอบครัวเคยสมรสกับกฎชวันปิ่นจุธานนท์ ชื่อเดิมพิสมัย มีบุตร3คน คือจิตรลดา จิรายุทธ และรวิกร เขาและกฎชวันแยกกันอยู่ตั้งแต่พ.ศ. 2542 ก่อนหย่ากัน และได้อยู่กินกับชยานิสวรรค์พิริยสุภการ ที่อายุห่างกัน 21 ปี แต่มิได้จดทะเบียนสมรส เสียชีวิต เมื่อวันที่ 2 มิถุนายน พ.ศ. 2568 ไพโรจน์เดินทางไปสังสรรค์กับเพื่อนที่ร้านอาหารในจังหวัดนครราชสีมา จนแยกย้ายกลับที่พัก จากนั้นเมื่อเวลา 1:10 น.ของวันรุ่งขึ้น คือวันที่ 3 มิถุนายน ไพโรจน์มีอาการแน่นหน้าอกจากโรคหัวใจกำเริบ มีภาวะช็อกและหมดสติ จึงประสานหน่วยกู้ภัยนำตัวส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา จากนั้นแพทย์ได้นำตัวเข้ารักษาที่ห้อง CCU จนกระทั่งเสียชีวิตอย่างสงบ เมื่อเวลาประมาณ 3 นาฬิกาของวันเดียวกัน โดยมีพิธีรดน้ำศพเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ณ ศาลา 7 วัดมกุฏกษัตริยารามราชวรวิหาร และมีพิธีฌาปนกิจศพ เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน ที่เมรุในวัดเดียวกัน ไพโรจน์เข้าสู่วงการบันเทิงครั้งแรกในขณะอายุ 20 ปี โดยการแสดงภาพยนตร์ทางโทรทัศน์เรื่องโกมินกุมาร โดยเล่นเป็นพระเอกของเรื่องคือโกมินกุมาร แต่เป็นที่รู้จักจากภาพยนตร์เรื่องที่สองคือเรื่องวัยอลวน ในบทตั้ม ซึ่งไพโรจน์แสดงในขณะอายุ 21 ปี ต่อมามีผลงานการแสดงตามอย่างต่อเนื่อง เช่นภาพยนตร์เรื่องรักอุตลุด 2527 ชื่นชุลมุน 2521 จำเลยรัก 2521 คู่รัก 2521 หงทอง 2520 สุภาพบุรุษทรนง 2528 ช่างร้ายเหลือ 2527 ผู้ใหญ่ลีกับนางมา 2525 เป็นต้น ในขณะเดียวกันก็ได้สร้างภาพยนตร์ของตัวเองออกมาประมาณ 11-12 เรื่องด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีผลงานทางโทรทัศน์อย่างเช่น ละครโทรทัศน์เรื่อง ยุทธการปราบเมียน้อย ซึ่งเป็นละครเรื่องแรกที่สร้างกำกับ และแสดงด้วยตนเอง ตามด้วยโนรา ลูกไม้ไกลต้น ตลาดน้ำดำเนินรัก รักในม่านเมฆ เป็นต้น รวมถึงยังเป็นพิธีกร ควบตำแหน่งครูใหญ่ของรายการเรียลิตี้โชว์ The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวที ไพโรจน์เคยมีผลงานอัลบั้มเพลงมาแล้วครั้งหนึ่ง โดยใช้ชื่อว่า ผมทำเพื่อความมันส์ครับพี่ ในช่วงที่เพิ่งมีชื่อเสียงจากงาน ต้องการอ้างอิง